หมวดเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มทาน ของพุทธวจนะธรรมะจากพระโอษฐ์ การสงเคราะห์ผู้ล่วงลับ หรือว่าการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ พระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พระโคดมผู้เจริญ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วหรือ ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว เหล่านั้นย่อมได้บริโภคทานเหล่านั้นหรือ พราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะและย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ พระโคดมผู้เจริญ ฐานะเป็นอย่างไร อฐานะเป็นอย่างไร พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้าย <coughs> ขออภัย <coughs> มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก ย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้น ด้วยอาหารของสัตว์นรก พราหมณ์ ฐานะที่เป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ นี้แลเป็นเป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ มีความเห็นผิดบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น ด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉาน พราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นไปที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่า มีความเห็นชอบบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในอยู่ในมนุษย์โลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์โลกนั้น ด้วยอาหารของมนุษย์ พราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่า มีความเห็นชอบบุคคลนั้นเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเทวโลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้นด้วยอาหารของเทวดา พราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่อย่างนี้ ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐานะ เทวดาก็ไม่ได้ มนุษย์ก็ไม่ได้นะคะ สัตว์นรกก็ไม่ได้ เดรัจฉานก็ไม่ได้ พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้น ด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือว่ามิตรอำมาตย์หรือญาติสาโลหิตของเขาย่อมอุทิศทานให้ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานนั้น เปรตเป็นผู้ได้นะคะ พราหมณ์ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จนะ เป็นสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่อย่างนี้ เป็นฐานะ ฐานะที่ได้การอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ คนที่เป็นเปรตเท่านั้นที่จะได้ ท่านโคดมผู้เจริญ ก็ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้น พราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่น ของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น มันไม่ใช่แค่คนผู้กำลังล่วงลับในณปัจจุบันในอดีตชาติมีเยอะของเราที่ยังเป็นเปรตนะคะ ก็ย่อมได้ ท่านโคดมผู้เจริญ ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่เข้าถึงฐานะนั้น และญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้เหล่าอื่นของทายกนั้นก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้น ใครเล่าจะบริโภคทานนั้น พราหมณ์ ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยการช้านานเช่นนี้ เช่นนี้ มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะมีได้ <coughs> คือยังไม่ว่างนะคะ ยังมีอยู่ พราหมณ์ อีกประการหนึ่ง แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ผู้ที่ให้ทานก็ไม่ไร้ผล ผู้ที่ทำนะ ท่านโคดมผู้เจริญย่อมตรัสกำหนด แม้ในอาฐานะหรือ พราหมณ์ เรากล่าวกำหนดแม้ในอฐานะ พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฆ่าสัตว์มีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของ ชอบให้ทานแต่ไม่รักษาศีลนะคะ เป็นสหายของช้าง แต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้น พราหมณ์ ข้อที่บุคคลผู้ฆ่าสัตว์มีความเห็นผิด ด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้าง และข้อที่พวกข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้น ก็คงจะเห็นช้างที่ถูกเลี้ยงดีๆนะคะ สัตว์อื่นเหมือนกันย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของม้า หรือย่อมเข้าเป็นย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค หรือย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข ก็คงจะเห็นสุนัขใส่ทองนอนห้องแอร์นะคะ พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ ผู้เว้นแล้วนะ ผู้รักษาศีล มีความเห็นชอบ และเขายังให้ข้าวประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์บุคคลนั้นตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และเขาย่อมได้เบญจกามคุณอันเป็นของมนุษย์นั้น คือเกิดมาแล้วเขาก็มีอันจะกินนะคะ พราหมณ์ ข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ มีความเห็นชอบด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เบญจคุณอันเป็นของมนุษย์นั้น พราหมณ์อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เห็นชอบ และเขายังให้ข้าวน้ำประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์บุคคลนั้น เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เขาย่อมได้เบญจคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้น พราหมณ์ ข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ มีความเห็นชอบด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำมาลาประทีปโคมไฟสมณะแก่สมณะหรือพราหมณ์ ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เป็นเจ้าคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้น พราหมณ์ ด้วยเหตุอย่างนี้แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี แล้ว ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อที่แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลนี้ เป็นของควรเพื่อให้ทานโดยแท้ เป็นของควรเพื่อ กระทำศรัทธาโดยแท้ พราหมณ์ ข้อนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ พราหมณ์แม้ทายกก็ไม่ไร้ผล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงจำข้าพเจ้า โปรดจำข้าพข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสก อุบาสิกาผู้ถึงสรณะโดยสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สมัยก่อนพราหมณ์เขาเข้าไปถามว่าการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติสาโลหิตที่ล่วงลับไปแล้วจะได้หรือไม่ พระเจ้าก็ตอบว่าได้โดยอฐานะและไม่ได้โดย ได้โดยอฐานะ ไม่ได้โดยอาฐานะ ได้โดยฐานะและไม่ได้โดยอาฐานะ ขออภัยไม่เท่า พูดสับไปสับมา อาฐานะคือฐานะที่ ไม่สมควรจะได้ คือพวกเป็นสัตว์นรก มนุษย์ กำเนิดเดรัจฉานนะคะ หรือเทวดาไม่ได้ แต่จะได้เฉพาะเปรตวิสัยนะคะ ถ้าญาติสาโลหิตผู้ใดยังไม่พ้นจากอบายยังยังอยู่ในเปรตวิสัยจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้ แต่ผู้ทำก็ไม่ได้รับผลนะคะ ถ้าหากว่า ยังเว้นขาดจากการฆ่า เขาก็จะได้สูงได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเทวดานะคะ มันส่งผลให้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นแม่เฒ่าหยิบเรื่องทาน เพราะว่าเห็นชาวบ้านเขาเพื่อนบ้านเขาทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ลูกหลานนะคะ ผู้ล่วงลับไป ก็เลยหยิบยกข้อนี้ขึ้นมาอ่าน อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่เฒ่าเป็นคนความรู้น้อยนะคะ เป็นคนปัญญาน้อย ไม่อาจสอนใครได้แค่เพียงเอา พระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าได้บัญญัติและสอนไว้ว่าการทานเป็นอย่างไร การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับเป็นอย่างไรได้หรือไม่ได้ แล้วก็เอามาอ่าน แบ่งปันความรู้นะ เรียนไปพร้อมๆกันกับแม่เฒ่าเนาะ แม่เฒ่านี้แก่เฒ่าแล้ว อายุมากแล้ว อยู่ใน <laughs> ราตรีอันยาวนานแล้ว ไม่รู้จะเสพคบอะไรก็ต้องมาเสพคบตัวนี้ เพราะว่าจะไป สนุกเฮฮากับเขาก็ เราไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นขึ้นมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแม่เฒ่าขอตั้งจิตอธิษฐานความเพียรในตรงนี้ทำงานเลี้ยงชีพไปด้วย แล้วก็มาศึกษาตรงนี้ ถ้าใครได้ยินได้ฟังหรือเข้ามาฟังแม่เฒ่า ก็ถ้าอยากเรียนรู้ก็กดไลค์กดติดตามส่งข้อความเข้ามานะคะ ส่งข้อความเรื่องอยากรู้อยากอะไร หรือมีความรู้อะไรที่จะมาแบ่งปันในข้ออรรถข้อธรรมหน้าไหนเล่มไหนก็ ส่งกันเข้ามานะคะทักทายกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอทำคลิปจบคลิปแค่นี้นะคะ เอาไว้ต่ออีกคลิปหน้า นี้จะมีคลิปอะไรอาจจะมีทานต่ออีกนิดหน่อยเป็นช้อยเป็น เป็น คลิปสั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ